คนนี้ มันช่างเย้ายวนใจเราจริงๆเว้ย เอาสักหน่อยดีกว่าเว้ย ของที่สวรรค์ประทานมาจากบนรถไฟฟ้า น่าจะได้อยู่
จะดีกว่าไหมครับ ถ้าวันนี้มีทางเลือกที่ดีกว่า ในการใช้บริการรถจักรยานยนต์รับจ้าง ในเขตพื้นที่กองทัพอากาศ ด้วยความห่วงใยจากผู้บังคับบัญชา ที่มุ่งหวังจะให้เกิดความปลอดภัยอย่างสูงสุดในการเดินทาง จึงได้มีแนวคิดที่จะจัดทำโครงการวินไอดอล โดยนาวาอากาศเอกจเร แสงธราทิพย์ เสนาธิการสำนักงานผู้บังคับทหารอากาศดอนเมือง มีแนวคิดที่จะนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดตามหลักนิยมของกองทัพอากาศ พร้อมกันนี้ยังเป็นการยกระดับการให้บริการสำหรับผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง เพื่อพัฒนาบุคลิกภาพให้มีความสะอาดเรียบร้อย พร้อมให้บริการ รวมทั้งยังเป็นการสร้างโอกาสให้ผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง ได้มีโอกาสในการให้บริการผู้โดยสารเพิ่มมากขึ้น โดยท่านสามารถขอรับบริการได้อย่างง่ายดาย เพียงสแกน คิว อาร์ Code กรอกข้อมูล แล้วรอรับการติดต่อกลับจากรถจักรยานยนต์รับจ้าง เพื่อยืนยันสถานที่รอรับบริการ เพียงเท่านี้ท่านก็จะได้รับบริการดีๆจากวินไอดอลแล้วครับ
การมีหญิงสาวคนหนึ่งเขาเลิกงานดึก เขาก็เลยมีการโพสต์ข้อความเตือนภัยหญิงสาวคนอื่นๆ ที่ทำงานแล้วก็เลิกงานดึกเหมือนกัน คือหญิงสาวคนนี้นะคะเขากำลังกลับบ้าน แล้วก็เดินทางอุโมงค์ที่เป็นทางลอดใต้สะพานนะคะ แล้วก็ค่อนข้างมืด
วินไอดอลสวัสดีครับ
มีคนร้ายพยายามจะข่มขืนเธอบังคับให้เธอถอดเสื้อ
ลูกค้าให้ไปรับตรงไหนครับผม
อยู่ตรงท่าดินแดง ห้าค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย ไว้วางใจ เลือกใช้บริการวินไอดอล